ใส่คอนแทคเลนส์ทำงานเป็นประจำเลยค่ะ มีอาการตาล้าง่ายมาก
ใช้คอมพิวเตอร์ทั้งวันเลยครับ มีอาการคันและเคืองตา แล้วมีอาการตาแห้งด้วยครับ
ปกติใช้คอมในการทำงานเป็นประจำค่ะ วันหนึ่งประมาณ ห้าถึงหก ชั่วโมงค่ะ จะมีความรู้สึกว่าตาจะแห้ง ตาเวลากระพริบตาจะฝืดนิดนึง
เป็นคนใส่คอนแทคเลนส์เป็นประจำทุกวันอยู่แล้วค่ะทำให้รู้สึกว่าตาแห้ง แล้วก็เป็นคนติดมือถือด้วย ยิ่งทำให้ตาล้าเข้าไปใหญ่เลย
ก่อนนอนก็เล่นโทรศัพท์บ้างดูทีวีพอตื่นมารู้สึกว่าจะมีแบบอาการตาแดงแล้วก็แบบไม่ค่อยสบายตา
เล่นมือถือ เวลาถอดคอนแทคเลนส์เงี้ยก็มีอาการตาแดงแล้วก็มีอาการเคืองตา
เวลาใส่คอนแทคเลนส์นะคะ ก็จะรู้สึกตาแห้ง แล้วก็เคืองตาคันตาอยู่ตลอดเวลา เพราะว่าคอนแทคเลนส์มันไม่ปิดตา ทีนี้พอหลังจากการทำเลสิกแล้วอ่ะมันทำให้ตาแห้งแล้วก็แพ้แสงยิ่งกว่าเดิม
ไปทำเลสิกนะคะ แต่ผลข้างเคียงของการทำเลสิกนะคะก็